สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันในเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้ยังอยู่กับในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมาดูในเรื่องของมาตราตัวสะกดเหมือนเดิมนะคะ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมด 8 มาตรานะคะ ที่เราเรียนไปแล้วก่อนที่จะสอบนะคะ เราเรียนในเรื่องของมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันที่เรากำลังเรียนนะคะ คือตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ แล้ววันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมาดูอีกหนึ่งมาตรานะคะ ที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะ ได้แก่มาตรากดนะคะ อย่างที่นักเรียนเคยเรียนไปเนาะว่ามาตรากดเนี่ยก็คือคำที่สะกดด้วยดอเด็กใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมว่านอกจากดอเด็กเนี่ยมีพยัญชนะอื่นๆอีกเยอะเลยนะคะ ที่อยู่ในมาตรากดนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันเนาะเดี๋ยวคุณครูมีเพลงมาตราตัวสะกดนะคะ แม่กดมาให้นักเรียนได้ฟังกัน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
จชสชดตมาตราอะไรดตทททททมาตราอะไร คิดไม่ออกจะบอกให้เอ้ยลาลาลา ลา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 ซอซอซอด้วยนะมาตราแม่กด ดุดเด็ดดาดราดรัดริดโรดเหยียดเกลียดโกรธโทษทัดวัดวาดกดรดรดปรากฏการเบียดบทบัดครุฑทัดแม่กดจชสชดตมาตราอะไรดตทททททมาตราอะไร คิดไม่ออกจะบอกให้เอ้ยลาลาลา ลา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 ซอซอซอด้วยนะมาตราแม่กดดุดเด็ดดาดราดรัดริดโรดเหยียดเกลียดโกรธโทษทัดวัดวาดกดรดรดปรากฏการเบียดบทบัดครุฑทัดแม่กดจชสชดตมาตราอะไรดตทททททมาตราอะไร คิดไม่ออกจะบอกให้เอ้ยลาลาลา ลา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 ซอซอซอด้วยนะมาตราแม่กดดุดเด็ดดาดราดรัดริดโรดเหยียดเกลียดโก รดโทษทัดวัดวาดกดรดรดปรากฏการเบียดบทบาทครุฑทัดแม่กด
เป็นยังไงบ้างคะฟังเพลงไปแล้วจำได้ไหมว่ามาตราแม่กดเนี่ยมีตัวอะไรสะกดบ้างนะคะเยอะเลยใช่ไหมทีนี้เรามาช่วยกันดูสิคะว่านอกจากดอเด็กนะคะที่อยู่ในมาตรากดเนี่ยมีตัวอะไรบ้างที่เป็นตัวสะกดนะคะอย่างที่คุณครูบอกว่าตัวสะกดนะคะจะวางอยู่ตำแหน่งหลังสระใช่ไหมคะเวลาเราสะกดนะคะเวลาเราสะกดคำนะคะอ่านออกเสียงเนี่ยเราจะต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นมาก่อนใช่ไหมตามด้วยสระแล้วก็ตามด้วยตัวสะกดนะคะที่อยู่ข้างหลังสระเนาะทีนี้มาดูว่านอกจากดอเด็กนะคะยังมีคำอื่นๆอีกมากมายนะคะที่เมื่อเราผสมกับสระต่างๆนะคะและก็มีจอจานนะคะจอจานตรงนี้นะคะออกเสียงจอนะคะจอออกเสียงจอนะคะที่อยู่ในมาตรากดนะชอชอช้างชอช้างนะคะต่อไป ซอโซ่นะคะซอโซ่ดอชดาตอปะตัก ทอฐานทอมนโทนะคะทอผู้เฒ่าตอเต่าทอถุงทอทหารทอธง สอศาลาสอฤาษีแล้วก็สอเสือใช่ไหมคะที่อยู่ในมาตรากฎเยอะมากเลยใช่ไหมถ้าจะให้นักเรียนจำทั้งหมดบางคนอาจจะโอ้มันจำไม่ได้คุณครูมันเยอะมากเลยนะคะทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนสังเกตตรงนี้นะคะสังเกตตรงนี้เห็นไหมคะเสียงสอสอเสือออกเสียงอ่านออกเสียงว่าสอใช่ไหมคะนอกจากสอเสือมีอะไรออกเสียงอ่านว่าสอบ้างคะนอกจากสอเสือแล้วมีอะไรคะสอสาราใช่ไหมคะเห็นไหมสอสาราเห็นไหมออกเสียงสอเหมือนกันนะคะฉะนั้นให้นักเรียนดูที่เสียงด้วยนะคะนอกจากสอสาราแล้วก็มีสอฤาษีใช่ไหมคะสอฤาษีคำนี้อ่านว่าสอฤาษีนะใครอ่านสอบฤาษีมาผิดนะคะต้องอ่านว่าสอฤาษีนะคะเห็นไหมเสียงเหมือนกันนะคะก็อยู่ในมาตราเดียวกันนะคะต่อไป นักเรียนดูตรงที่เสียงทอทหารทอทหารออกเสียงอ่านว่าทอนะคะทอนอกจากทอทอทหารมีทออะไรอีกคะทอธงใช่ไหมคะเห็นไหมทอทหารทอธงมีอะไรอีกคะทออะไรอีกทอผู้เฒ่าเห็นไหมคะนอกจากทอผู้เฒ่ามีอะไรอีกคะทอมนโทเห็นไหมเราจำเสียงได้นะคะเราอาจจะจำไม่หมดทุกตัวนะคะแต่ว่านักเรียนจะต้องจำตัวที่มันเป็นหลักนะคะอย่างสอเสือเห็นไหมคะอ่านออกเสียงว่าสอเราก็จำเสียงสอนะคะนอกจากสอเสือสอสราสอฤาษีเสียงทอทอทหารทอธงทอผู้เฒ่าทอ อะไรคะทอมนโทใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูอีกเสียงก็เป็นเสียงถอเห็นไหมคะถอถุงนะคะมีถอถุงถออะไรอีกคะถอฐานใช่ไหมคะถอถุงถอฐาน เสียงถอแล้วมาดูเสียงดอใช่ไหมคะดอเด็กนอกจากดอเด็กมีดออะไรคะดอชฎา มีดอชฎา เห็นไหมคะอันนี้ก็เราเรียกว่าถึงแม้เราจะจำตัวไม่หมดนะคะเราอาจจะจำแค่เสียงก็ได้เสียงมันจะออกเสียงเหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าตัวมันจะไม่เหมือนกันแต่ว่าเวลาอ่านออกเสียงเนี่ยมันจะเสียงเหมือนกันนะคะทุกคำที่เรากล่าวมานะคะไม่ว่าจะเป็นจอจานชอช้างซอโซ่ดอชฎาตอปะตักถอฐานทอมณโฑทอผู้เฒ่าตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงสอสาราสอฤาษีและสอเสือนะคะที่วางอยู่หลังสระนะคะที่เราเรียกว่าเป็นตัวสะกดเนี่ยเวลาเราอ่านออกเสียงนะคะเราจะต้องอ่านออกเสียงให้เหมือนกับดอเด็กสะกดนะคะถึงแม้ว่าเราจะเขียนตัวพยัญชนะต่างๆนะคะที่ไม่ใช่ดอเด็กนะคะแต่ว่าเมื่อเวลาเราอ่านออกเสียงเราสะกดคำนะคะเราจะต้องอ่านออกเสียงให้เหมือนกับดอเด็กสะกดนะคะจำได้ไหมอ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างของคำนะคะตัวอย่างของคำที่อยู่ในมาตรากฎนะคะมีคำว่าอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะในมาตรากฎนะคะคำแรกนะคะคำแรกคำว่าอะไรคะลองสะกดสิช่วยคุณครูนะ ตออำตำ ตออำตำ รออัวจอรวดรออัวจอรวดตำรวดนะคะเห็นไหมคะวอแหวนตัวนี้นะคะทำหน้าที่เป็นสระอัวนะคะสระอัวถ้ามีตัวสะกดนะคะก็จะ ลดรูปใช่ไหมคะเหลือแค่วอแหวนตัวเดียวเนาะจากปกตินะคะสระอัวนะคะก็จะมีไม้หันอากาศนะคะแล้วก็วอแหวนนะคะที่ผสมกันเนาะแต่ว่าเมื่อมีตัวสะกดนะคะสระอัวก็จะลดรูปนะคะเหลือแค่วอแหวนตัวเดียวนะคะอย่างเช่นคำว่าตำรวจนะคะต่อไปคำต่อไปนะคะคำว่าอะไรเอ่ยใครอ่านได้คะ สะกดช่วยคุณครูนะกรออะระ กรออะระดออาสอดาดกระดาษนะคะกระดาษเห็นไหมคะออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดนะคะออกเสียงคล้ายๆกับดออาดอดาดเห็นไหมคะแต่ว่าเราไม่ได้เขียนสะกดด้วยดอเด็กนะคะเราเขียนสะกดด้วยตัวอะไรคะสอฤาษีนะคะกระดาษมาดูคำต่อไปนะคะคำต่อไปปรอาปราสออาทอศาสตร์ปราศาสตร์อีกครั้งนะคะปรอาปราสออาทอศาสตร์นะคะอ่านออกเสียงให้เหมือนกับดอเด็กสะกดนะคะต่อไป รอโอดอรถ รอโอดอรถนะคะต้องกระดกลิ้นด้วยนะเพราะคำนี้มีตัวอะไรคะมีรอเรือใช่ไหมคะมีรอเรือต้องกระดกลิ้นนะคะ ต่อไป รอโอสอรถรอโอสอรถเห็นไหมคะสองคำนี้อ่านออกเสียงเป็นยังไงคะเหมือนกันใช่ไหมคะอ่านออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะอ่านออกเสียงว่ารถนะคะมาดูคำต่อไป รอโอทอรถรอโอทอรถเห็นไหมรอโอดอรถก็ออกเสียงรถรอโอสอรถออกเสียงรถรอโอทอรถอ่านว่ารถเหมือนกันนะคะสามคำนี้อ่านออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะก็คืออ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดใช่ไหมคะแต่ว่าเวลาเราอ่านเวลาเราเขียนเนี่ยเราเขียนตัวสะกดคนละตัวนะคะคำนี้สะกดด้วยดอเด็กคำนี้สะกดด้วยสอเสือส่วนคำนี้สะกดด้วยถอถุงใช่ไหมคะและเมื่อเราเขียนตัวสะกดที่ต่างกันนะคะถึงแม้ว่าจะเขียน ถึงแม้ว่าจะอ่านออกเสียงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าความหมายก็จะต่างกันไปด้วยนะคะและความหมายเนี่ยก็จะต่างกันไปด้วยอย่างรถที่สะกดด้วยดอเด็กนะคะรถที่สะกดด้วยดอเด็กนะคะก็จะเหมือนรดน้ำรดน้ำผักรดน้ำต้นไม้นะคะแต่ถ้ารสที่สะกดด้วยสอเสือนะคะก็จะเป็นรสชาติอาหารรสหวานรสเค็มรสเปรี้ยวนะคะเราจะใช้สอเสือนะคะส่วนรถที่เป็นถอถุงนะคะก็อย่างเช่นรถยนต์รถมอไซค์อย่างเงี้ยนะคะเราจะใช้รถที่เป็นถอถุงนะคะอีกหนึ่งคำนะคะลอโอดอรถอันนี้ไม่ต้องกระดกลิ้นนะคะลอลิงนะคะไม่ต้องกระดกลิ้นลอโอดอรถลอโอดอรถนะคะคำว่าลดคำนี้ได้แก่อย่างเช่นคำว่าลดราคานะคะลดนะการนับจำนวนลดลงทีละหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะลดจำนวนลดปริมาณเราจะใช้ดอเด็กนะคะแต่ถ้าเป็นรอเรือสระโอดอเด็กนะคะเราเรียกว่าเป็นการรดน้ำต้นไม้นะคะรดน้ำผักอย่างเงี้ยนะคะนักเรียนต้องดูคำด้วยนะคะว่าคำนั้นเนี่ยเขียนยังไงนะคะเขียนสะกดยังไงนะคะอย่าฟังแต่เสียงนะ ถ้านักเรียนฟังแต่เสียง3คำเนี่ย1 2 3เนี่ยมันก็จะอ่านออกเสียงเหมือนกันฉะนั้นนักเรียนต้องดูที่ตรงไหนคะต้องดูที่เวลาเราเขียนนะคะดูที่ความหมายเนาะว่าความหมายนั้นเป็นความหมายยังไงนะคะเราถึงจะเขียนคำได้ถูกเนาะมาดูคำต่อไปนะคะคำต่อไปออีทออิดเห็นไหมคะออกเสียงอิดออีทออิดออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดนะคะต่อไปนะคะออาอากอาสอกาดออาอากอาสอกาดอากาศนะคะคำนี้ก็เหมือนกันนะคะเวลาเราอ่านออกเสียงเราต้องอ่านออกเสียงให้เหมือนกับดอเด็กสะกดนะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างของมาตรากดนะคะ มาตรากดนะคะ มีตัวอะไรบ้างเป็นตัวสะกดจำได้ไหมเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วจำได้ไหมคะ จำได้ใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวช่วยคุณครูนิดนึงเนาะนอกจากดอเด็กนะคะที่เป็นตัวสะกดนะคะ มีอะไรบ้างคะมีจอ จานใช่ไหมคะชอ ช้าง ซอ โซ่ ดอ ชดา ตอปะตัก ถอ ฐาน ใช่ไหมทอผู้เท่า มีอะไรอีกคะทอมณโฑตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี แล้วก็สอเสือ มีทั้งหมดกี่ตัวจำได้ไหม ตั้งแต่เราไล่มามีทั้งหมดกี่ตัวคะ มาดูซิ เก่งมากค่ะ ใครตอบถูกคะว่ามาตรากดมีทั้งหมดกี่ตัวที่อยู่ในมาตรากดลองนับดูซิเริ่มใหม่นะ1ดอเด็ก2จอจาน3ชอช้าง4ซอโซ่5ดอชดา6ตอประตัก7ถอฐาน8ทอมนโท9ทอผู้เท่า10ตอเต่า11ถอถุง12ทอทหาร13ทอธง14สอศาลา15สอฤาษีและ16สอเสือนะคะเยอะมากเลยเนาะเราคงจำไม่หมดนะคะเราบางคนอาจจะจำไม่หมดนะคะฉะนั้นให้นักเรียนฟังเสียงนะคะอย่างดอเด็กนะคะนอกจากดอเด็กก็จะมีดอชดาใช่ไหมคะที่มันออกเสียงเหมือนกันก็จะอยู่ในมาตราเดียวกันนะคะอย่างสอเสือเห็นไหมคะสอเสือเนี่ยเราจำว่าอยู่ในมาตรากดแล้วนอกจากสอเสือมีสออะไรอีกบ้างเราก็ลองมาดูกันนะคะลองนับดูนะคะว่าสอเสือแล้วมีสออะไรอีกคะสอสลาสอฤาษีนะคะให้จำแบบนี้มันก็จะง่ายขึ้นนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันเนาะ มาดูแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนหยิบสมุดดินสอยางลบไม้บรรทัดขึ้นมาเลยนะคะแบบฝึกหัดก่อนอื่นเลยนะคะจำได้ไหมเราจะต้องเขียนอะไรคะเขียนวันเดือนปีใช่ไหมคะวันนี้วันจันทร์ที่ 30 สิงหาคมนะคะพ.ศ. 2564 นะคะพอเขียนวันเดือนปีเสร็จแล้วก็ต้องเว้นบรรทัดนะคะแล้วก็ขีดเส้นให้เรียบร้อยขีดเส้นให้สวยงามนะคะโดยใช้ไม้บรรทัดขีดเนาะต่อไปนะคะเราก็ต้องเว้นอีกหนึ่งบรรทัดนะคะแบบฝึกหัดวันนี้นะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำที่สะกดด้วยมาตรากดนะคะมีอะไรบ้างที่สะกดด้วยมาตรากดนะคะอย่างที่เราบอกไปพยัญชนะที่อยู่ในมาตรากดนะคะเมื่อสักครู่มีอยู่ทั้งหมด16ตัวนะคะที่เราเรียนไปแล้วนะคะมีทั้งหมด16ตัวหรือเลือกคำไหนมาก็ได้นะคะที่อยู่ในมาตรากดเนาะแต่คุณครูอยากให้ใช้ตัวพยัญชนะตัวอื่นๆนะคะไม่อยากให้ใช้ดอเด็กเพราะอย่างดอเด็กสะกดเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ในมาตรากดนะคะแต่อยากได้คำอื่นที่ไม่ใช่ดอเด็กนะคะให้นักเรียนเขียนมาเอากี่คำดีคะ นะแต่ก่อนที่เราจะไปเขียนคำเราต้องทำยังไงก็ต้องขีดเส้นใช่ไหมคะ2เส้นนะคะเอากี่คำดีวันนี้1คำนะคะ2คำ และ3คำนะคะวันนี้เขียนแค่3คำพอเนาะหลังจากที่นักเรียนได้3คำแล้วนะคะนักเรียนก็ต้องเว้นบรรทัดนะคะแล้วก็ขีดเส้นจบให้คุณครูให้เรียบร้อยและให้สวยงามนะคะเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปแล้วส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมนะทำเสร็จแล้วส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูเหมือนเดิมแต่ใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจสงสัยตรงไหนนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้เนาะส่วนใครที่เข้าใจแล้วนักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดแล้วส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
จชสชดตมาตราอะไรดตทททททมาตราอะไรคิดไม่ออกจะบอกให้เอ้ยลาลาลา ลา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 ซอซอซอด้วยนะมาตราแม่กด ดุดเด็ดดาดราดรัดริดโรดเหยียดเกลียดโกรธโทษทัดวัดวาดกดรดรดปรากฏการเบียดบทบัดครุฑคัดแม่กดจชสชดตมาตราอะไรดตทททททมาตราอะไรคิดไม่ออกจะบอกให้เอ้ยลาลาลา ลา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 ซอซอซอด้วยนะมาตราแม่กดดุดเด็ดดาดราดรัดริดโรดเหยียดเกลียดโกรธโทษทัดวัดวาดกดรดรดปรากฏการเบียดบทบัดครุฑคัดแม่กดจชสชดตมาตราอะไรดตทททททมาตราอะไรคิดไม่ออกจะบอกให้เอ้ยลาลาลา ลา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 ซอซอซอด้วยนะมาตราแม่กดดุดเด็ดดาดราดรัดริดโรดเหยียดเกลียดโกรธโทษทัดวัดวาดกดรดรดปรากฏการเบียดบทบัดครุฑคัดแม่กด